ก็ขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพลายPromsap นะครับผม ก็เช้านี้นะครับผม ผมกับพ่อควานก็ได้มา อ่า มาดูนะครับผม การนำร่างของพ่อพายก็สักใบนะผม นะครับ ขึ้นรถนะครับน่าจะ นำ ท่านกลับไปที่บ้านนะครับผมเพื่อที่จะไป ฝังนะครับฝังร่างของท่านนะครับผมซึ่งท่านก็ได้เสียชีวิตลง เมื่อวานนะครับประมาณห้าโมงนะครับผม วันนี้ก็มากับพ่อทานะครับผม พ่อขวัญของพร้อมทรัพย์นะครับ นะครับผมตอนนี้เขากำลังแบบจัดนะครับผมจัดพื้นที่นะครับผมเพื่อที่จะนำร่างนะครับผม ของนะครับ พลายศักใบนะครับผม ขึ้นรถนะครับ นี่นะครับผมพ่อควานของเราก็มานะครับผม
ใช่ค่ะเยอะแยะมากค่ะ ที่สมมติว่าช้างล้มนะคะเราก็คือทำพิธีเหมือนกับคนนะคะก็มีพิธีการสวดด้วย ทุกครั้งนะคะ หายยังหายยัง หายแล้วหนึ่งร้อยคะแนน
ตอนนี้ก็ ทางพระสงฆ์ก็ได้ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม เราก็ ก็คือไป ไปดูตอนที่เขายกด้วยนะครับ ตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ พอดีพ่อควานก็ไปเหมือนกันนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวเราจะนี้ก็คงจะได้นำพ่อพายนะผมฝังนะครับผม นะครับ ก็จะมีการ ถอดงานเนาะงั้นก็ถ่ายไม่ได้นะครับผมขออนุญาต ตัดจบนะครับผม แต่ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ กับ ทางพ่อควานแม่ควานเขาด้วยนะครับผมเนี่ยตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ